สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพัดลมติดผนัง Mitsubishi รุ่น วี สิบหก ดับเบิลยู สิบหก จี วี นะครับ ขออภัยที่เมื่อกี้อ่านผิด วันนี้ก็จะลงดึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งเลิกงาน อันนี้ก็จะเป็นตัวรอบๆของมันนะครับ เราก็เปิดกันเลย ใช้ดีนะครับตัวนี้ เบอร์สอง เบอร์สาม วันนี้ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องไปเข้าไปเก็บของอีกอย่างหนึ่ง คลิปนี้ผมก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบแล้วนะครับ สวัสดีครับ และอยากให้รีวิวตัวไหนอีก ขอกันมาได้เลยนะครับ แต่ขออย่าให้รีวิวพัดลมในกล่องแบบนี้นะครับ ว่ามันจะแกะออกมายากมาก ของทับกันอยู่ ก็สวัสดีครับ